ทุกคนที่เขาค้อมีฟาร์มแกะแล้วนะ
ม่อนแกะ
น่ารักมากเลย
จังไหนจังไม่เบียด
ลุงถ้าตาโกนเนี่ยมันสิเหยียบเฮานี่
เขาก็ ดาว
ลุงซอยเนี่ยถ้าเอาถาดไปนะ
ล่าสุดทะเลาะกับแกะแล้ว
เดี๋ยวพาไปดูว่าน้องแกะจะน่ารักแค่ไหนอยู่ที่เขาค้อนะคะสวัสดี
สวัสดีครับ
100ค่ะคนละ100อาหารถาดเท่าไหร่คะ
30 บาทอ๋อนี่ไงค่าเข้า
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่100
แล้วก็อาหาร
เด็ก40ม่อนแกะม่อนแกะต่ำกว่า90 เซนฟรี
ค่าเข้าคนละ100 บาทเดี๋ยวจะไปทายดูก็แกะ
อุ้ยลมดีมากเลย
นั่นไง มา
มาน้องแกะอยู่นู่นเลยเต็มเลย
แบะแบะแบะ
มาเป็นแถบเลย
เฮ้ยทำไมน่ารักจังเลย
เฮ้ยดาวเธอต้องพาน้องไปตรงทุ่งหญ้าดาว
แบะ
เอาพาไปเลยพาไปเลย
แบะ ลุงมุมไหน
มาเป็นแถบเลยเนี่ยไปตรงโน้นเลยไปตรงโน้นเลยตรงทุ่งหญ้าน่ะ
ตรงไหน
เดี๋ยวเธอเอาไปอันหนึ่ง
ตรงไหนอะมุมไหน
นี่เธอหาอะไรเธอเดินเลยอู้น่ารักมาก
มาเต็มเลยอ่ะ
อู้ดาว
ชุดเสน่ห์แรงมากเลย
นี่ไงตรงนี้นี่ป้อนเลยเหรอพี่ป้อนยังไงอ่ะอ๋อกำแล้วแบให้กินอุ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยดาวหนูนานี่มาแล้วนี่ดาวหนูนาเขาจับได้ไม่ชนใช่ไหมหนูนาหนูนา
กุหลาบมา
อันนี้น้องกุหลาบขนมันตัดบ่อยไหมพี่1 ปีครั้งหนึ่งใช่ไหม
ลุงถ่ายรูปสิเดี๋ยวน้องไปหมดเนี่ย
เดินตามต้อย
ไม่ใช่เหยียบกระโปรงฉันไหนเธอเหยียบกระโปรงอุ้ยน่ารักมากเลยทุกคนที่เขาค้อมีฟาร์มแกะแล้วนะเขาเรียกว่า
ม่อนแกะ
น่ารักมากเลยอุ้ยเธออย่าเบียด
หัวเขาเป็นอะไรถึงเปียกอะพี่
เพิ่งอาบน้ำเสร็จ
อ๋อเพิ่งอาบน้ำมา
อาบน้ำ
เอาด้านนี่เอาป้อนตัวนี้หน่อยเขาตามเราเนี่ยอันตรงนี้แหละ
เธอดู
อุ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลยไอตัวใหญ่ๆนี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อกะหล่ำปี
เธอตัวนี้กะหล่ำปีเหรอคะกะหล่ำปี
กี่ปีแล้วเนี่ยตัวเนี้ยอ้วนมากเลย
กะหล่ำปีไม่กินเลย
กะหล่ำปีเฮ้ยอย่าง
มันเกี่ยวกับโปง เธอมันมาอย่างเนี่ย เกี่ยวกับโปง
เอาเธอลองล่อไปดิว่าแกะจะสนใจเธอกี่ตัว มันต้องเขย่าแบบแรงๆว่าให้ได้ยินเสียงเออเอาผมมาเลย มาไหมมาไหม ดูดิดูดิจะมาไหม
มีจัด
อุ้ยมาแล้วนี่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 
นี่ตัวแรกมาแล้วแม่
เดี๋ยวให้เขากินหน่อยโอ้มาเต็มเลย นี่
อิ่มแล้วแหละเธอตัวนี้น้ำกลนห่อตลอดเลยเลยนี่
อ้วนตับเลย ดาวถึงเขารออยู่ดิ เดี๋ยวใครอยากมาเที่ยวให้อาหารแกะนะอันนี้อยู่ที่อะไรนะม่อนแกะ
ทุกคนตัวผู้หรือตัวเมียเบิ่งจังไหน
เออคอมเมนต์หน่อยเขาดูยังไงเนี่ยตัวนี้
มันอยู่ใส่เลยลูก เขาก็หนีบหูไว้
น่าจะเป็นแบบสัญลักษณ์ ดาวชอบหน้าตัวนี้เนี่ยอุ้ยยังหล่อผมปิดตาด้วยอ่ะเฮ้ยมาดู
ผู้ชายที่หล่อขนาดนี้เป็นของเธอนะเดี๋ยวว่าเด้อเขาสาดเด้อเขาอาบน้ำอยู่ไหน
พี่เขาบอกเพิ่งอาบน้ำมาด้วย
ถึงหน้าหนาวเขาหนาวไปไหนเขาก็อาบได้อย่าว่าเด้อ
ตัวนั้นก็รักเธอจังแล้วน่ะ
ใช้แชมพูอะไรคะ
เป้าหมายคือจะล่อน้องไปถ่ายรูป
ใต้ต้นแอปเปิ้ลมา
เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปต้นแอปเปิ้ลอุ้ยดาวเธอสำเร็จอุ้ยดาวเธอวางแผนมาดีอุ้ยต้นนั้นนี่สวยมากเลย
เธอสวยปะ
เขาเห็น
เขากับเจ้าหญิงปะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิง
เจ้าหญิงแล้วก็มี
นี่
แกะล้อมรอบ
ขี้แล้ว
บอดี้การ์ดรอบๆเธอ
เอาเธอลุกก่อน
มันลุกบ่ได้นั่น
จังไหนจังไม่เบียด
ลุงถ้าปากโกดเนี่ยมันสิเหยียบเฮานี่
เขาก็ดาว
ลุงซอยเนี่ย
ก็เป็นอย่าง
มันสิเหยียบเฮานี่ถ้าเอาถาดไปนะ
ล่าสุดทะเลาะกับแกะแล้ว
เฮ้ยฝากกดฝากกด
มาหนึ่งสองเฮ้ยสวย
ไปจอยแม่ไปจอยไม่ได้สนใจเลยมาแล้วลูกก่อนให้ด้วยลูกสวยปะ
เฮ้ยสวยแล้วดูกินแบบกินรัว
สวยไหมลูก
ๆรู้สึกว่าเธอจะฮอตมากนะกับตัวนี้เขาชอบเธอแล้วเนี่ย
เฮ้ยนุ่มมากอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆเธอเอาไป
ลุกตีแล้ว
เอาลุกมาคืนเธอซะมัน
เอาให้กินนะกินไวมากอารมณ์แบบอ้าปากทีเดียวหายเลยอ่ะ
2 วิ
เออ
นั่นบอมแมนไก่
อุ้ยทำไมไวมากเลยเฮ้ยเดี๋ยว
ก็เห็นอย่างนี้รูปที่ได้สิ่งที่คิด
อันนี้
ความเป็นจริงโอ้ยเธอเห็นอย่างนี้
แล้วตัวโคตรใหญ่
เธอเห็นอย่างของเธอ
ล่าสุดตอนล็อกก็แก่แล้วแล้วตัวนี้มันเบียดทำไม
ขนโคตรนุ่มเลยอ่ะ
อันดาวข้างหลังเธอยังเป็นพระเอก MV เลย
เฮ้ยสวย
มาเร็ว
สวัสดีเราชื่อดาวเธอชื่ออะไรหรอเรามีอาหารมาให้เธอนะลุง
ทะเลาะกันแล้ว
เมื่ออยากได้รูปสวยๆสิ่งที่คิดความเป็นจริงโอ้ยใจเย็นๆนี่ตัวติดเราเลยนะเนี่ยตัวตึงไปอยู่กับเราไหมที่บ้านเรามีแมวนะเลี้ยงแมวไหวไหมเฮ้ยกินอย่างเดียวน่ารักมากเลยอย่าเลอนะ
รักกันมากเลยรักเพราะอาหารนะมันรักเรามากเลยนะเดี๋ยว
มันได้กิน
โอ้โหลมมาแต่ละที
เราไปซื้อมาอีกหน่อยลูกหมดแล้วเดี๋ยวเขาไม่สนใจเราลูก
ทำไมมันน่ารักจังเลยตัวนี้เนี่ยเธอเนื้อหอมจังดาววันนี้
รักฉันปันจะเกินจริง
ติดงอมแงมเลย
แผนกล้องไปตรงนู้น
มาแล้วมาแล้ว
เธอจะมาก็มานะเพราะฉันก็มีอาห เธออย่าลังเลนะคะ หมดไม่ได้กินนะคะ
ล่าสุดจีแล้ว ว่าไงลูก
เฮ้ย อยากมีเรื่องเหรอวะ3-1นะลูก เฮ้ย
เฮ้ย
3-1นะเว้ย
นายมีอาหารเปล่า เออ เขาถามอ่ะเขามาถามอ่ะโอ้ยนี่ครับเขามีบ้านฮอบบิทด้วยนะ มุมนี้ อยู่ด้านหลังภูเขาเล็กๆ ตรงต้นแอปเปิล
คือเขาบอกว่าเรามาตั้งแต่กี่โมงนะ
ตั้งแต่บ่ายโมง
ตอนนี้ยังไม่กลับค่ะ อยู่ 3 ชั่วโมงแล้วเนี่ย
มันโชคดีหน่อยคือแดดมันไม่ร้อนวันนี้อุ้ยสวยมากเลยตรงนี้หนึ่งสองอุ้ยเขาแต่งสวยมากเลยนะเนี่ยดาวเห็นไหมมีต้นอะไรเนี่ยไฮเดรนเยียด้วย <laughs> ดาวเธอเสน่ห์แรงมากเลยตอนนี้
สิได้รูปมันก็บังกล้องมีดเบิร์ดเนี่ยเราอยู่กันแบบกี่ชั่วโมงอะ
ตั้งแต่บ่ายโมงอะ
เออ
จนถึง4 โมงเย็น อยู่จนเกือบเขาเกือบปิดเลยมั้ง
บอกเลยคุ้มมาก